อยๆจนแบบเขาไม่ค่อยระวังตัวเองเท่าไหร่
หายแล้ว
หายแล้วใช่หายแล้วแต่ดีนะเขาลงแป๊บหนึ่งเขาก็แป๊บเดียวเขาก็ขึ้นมาได้เลย
เขาตกใจเขาตกใจ
ของแพทให้นมแม่ประมาณ เกือบเกือบปีนะคะเกือบเกือบปี จะรับงานแสดงอีกไหมอยากนะแต่ว่าถ้าใช้กินเวลาเยอะๆอาจจะยังเป็นไปไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้เด็กๆน่ารักก็อยากแบบเก็บโมเมนต์นี้ของเด็กๆให้ดูเนี่ยตอนนี้เขาก็จะแบบ ซ่าแหละเริ่มวิ่ง
โลล่าอยู่ไหน
เริ่มวิ่ง เอ
อ้าวอยู่นี่เหรอเนี่ยโลล่าอยู่ไหน อ้าวอยู่ไหน โลล่าอยู่ไหน
<laughs> เอ๊ะเขาชอบเล่นซ่อนแอบกันอยู่ค่ะ
เอ๊ะ อยู่ไหนนี่หาโลล่าไม่เจอเลยใครเจอโลล่าบ้าง
ดูเขาเล่นอะไรกัน
ใครเจอโลล่าบ้างอ่ะ
ไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็นโลล่าเลยค่ะโอ๊ย
ก็หาไม่เจอเลย
เดี๋ยว
พี่ลิก้าก็หายไป
พี่ก้าหายไปไหนครับ
หายไปทั้งโลล่าลิก้าเลย
หายไปไหนลูก
ใครช่วยหาหน่อย
อุ้ยหายไปหมดแล้วเนี่ย
ช่วยหา ไหนกันเนี่ยหาไม่เจอเลย
ระวังมั่นแม่ล่วงลงมานะลูกอะ
ช้าเอ
โอ้
เอานี่พี่ก้ายังหายเลยเจอโลล่าแล้วแต่ไม่เจอ เอ๊ะเจอโลล่า
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ไม่ไหนลูก
ยิ้มหวาน
อยู่ไหน
พอเด็กๆสองคนเริ่มเดินได้ก็เนี่ยแหละค่ะ พ่อกับแม่ก็เริ่มปวดหลังและปวดเข่าขึ้นมานิดนึง จ้าเอ จ้าเอ โอ้ เฮ้ย อยู่ไหนพ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหนครับ
ใช่
พ่ออยู่ไหนครับ
โลล่าหาย โลล่าหายไปอีกแล้ว
พ่ออยู่ไหนครับ หายไปไหน
ใครหาโลล่าเจอบ้าง โลล่าโลล่าอยู่ไหนครับ
โลล่าหายไปไหนคะ
โลล่าโลล่าอยู่ไหนครับโลล่าโลล่าอยู่ไหน
พ่อทำงานประจำไหมตอนนี้งานประจำพ่อก็คือเลี้ยงลูกอ่ะ
โลล่าอยู่ไหนโอ้ อยู่นี่จ้า
นี่งานประจำพ่อตอนนี้
โลล่าอยู่ไหน
นิสัยต่างกันนะคะสองคนไม่เหมือนกันเลยถึงแม้จะเกิดมา ด้วยกันแล้วอยู่ในสภาพแวดล้อมเหมือนกันนะคะใช่ไหมครับ
โลล่าอยู่ไหนคุณแม่คุณแม่เห็นโลล่าไหมเนี่ย
ตึงตะตะตึงตึงตะตึงตะตึงตึง
ไม่มีใครเห็นเลยไม่มีใครเห็นเลย
โลล่าอยู่ไหนคะ
พ่อก็หาไม่เจอ พ่อก็หาไม่เจอไม่รู้ว่าโลล่าอยู่ไหนเลย พ่อแอบ
เอ เอ แอบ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 
แอบไม่มีเลยลูกแอบไม่มีเลย
แอบแอบ ใช่โตไวมากเลยค่ะเด็ก
แอบที่ไหนดีอะลูกแอบที่ไหนดีฮะ หาที่แอบหน่อยดิ
ๆน้องแฝดติดพ่อหรือติดแม่มากกว่ากันโลล่าติดพ่อมากตอนนี้ค่ะ
ไปเลยลูกค่อยๆเดินนะ
โลล่าติดพ่อมาก
โฟไปแปรงฟันดีใกล้ครับ
ลิก้ากินนมหมดหรือยังคะ อ๋อลิก้ากินนมหมดแล้วโอเคแปรงฟันครับ โลล่าค่ะโลล่าโลล่าต้องไปกินนมนะลูกหนูเหลืออีกตั้งหลายเลย เหลืออีกตั้งหลายขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ใครขี้อ้อนกว่ากันจริงๆก็อ้อนทั้งคู่นะคะแต่พี่ลิก้า จะมากกว่า ขี้อ้อนมากกว่าแสดงความรักเก่งกว่า พี่เลี้ยงมีหนึ่งคนนะคะที่เป็นพี่เลี้ยงเต็มตัวแล้วก็ จะมีพี่โมพี่โมเป็นจริงๆเป็นแม่บ้าน
พี่เลี้ยงชื่อทีดอซู
แต่ตอนนี้ก็คือเป็นพี่เลี้ยงจำเป็น <laughs> แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงนีออนด้วย
ทีดอซู
<laughs> ใช่ค่ะก็มีกันอยู่แค่นี้ค่ะแล้วนอกนั้นก็เลี้ยงกันเอง
โอเค เปิดฝาให้หน่อย
ครับลิก้าครับลิก้าแปรงฟันไหมครับลูก น้องตอนนี้มีฟัน8ซี่แล้วค่ะ
ได้ไหมคะขอ
ฟันขึ้นเร็วมากอะเด็กๆซึ่งไม่ดีนะเพราะว่า <laughs> ต้องแปรงฟันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปหาคุณหมอฟันแหละ อาม่าไปไหนอาม่าอยู่อีกบ้านหนึ่งค่ะ
มาภารกิจเยอะ
อาม่าภารกิจเยอะอาม่า
อาม่าก็ดูอาม่าด้วยนะ
แวะไปหาเหล่า
งงไหมอาม่าดูอาม่า
อาม่าแวะไปหาเหล่าม่าค่ะเหล่าม่าอยู่100 ปีแล้วไปอยู่กับเหล่าม่า เด็กๆกินข้าวเย็นกันแล้วนะคะเอ้ยพูดถึงข้าวเย็นคือตัวเองยังไม่ได้กินเลย
แต่เมื่อกี้กินเยอะที่ทำมาม่ากินเยอะ
อ๋อ แต่ว่าอยากกินอีกนะอยู่ไม่ถึงแล้วพรุ่งนี้
โกนผมไฟน้องๆหรือเปล่าไม่ได้โกนนะครับ
ไม่ได้โกนค่ะ แต่พี่ลิก้าก็ผมก็หายไปนะค่อยๆร่วง
เลยยิ่งไม่กล้าโกนเข้าไปใหญ่เลย
ร่วงไปเอง ก็ร่วงเองโอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
มิ้น
พี่แดนมีโรงเรียนอ่านไม่ทันพี่โอ๊ค
ขอบคุณอ่านไม่ทัน <laughs> ค่อยๆให้น้องเลิกเข้าเต้าตอนกี่เดือนจริงๆน้องไม่ค่อยได้เข้าเต้าค่ะเอาจริงพอมีแฝด2คนน่ะเข้าเต้ายากมากเพราะมันต้องเข้าท่าลับบี้แบบเนี้ยแล้วแบบหรือถ้าไม่เข้าท่าลับบี้คือบางทีเขากินไม่ทันก็จะเน้นปั๊มเอาค่ะแล้วก็ให้ขวด
เลื่อนลงได้ไหมพี่แดนมีโรงเรียนนี่คืออะไร
ง่ายกว่า สะดวกกว่า
บ้านติดกันกับบ้านคุณปู่คุณย่าไหมคะติดกันครับ
ใช่ค่ะ
คือถ้าใครดูตั้งแต่ต้นจะเห็นมาเดินข้ามไปข้ามมาสอง ใครเป่านกหวีด
ใครกินนกหวีดเข้าไปใคร
ใครกินนกหวีดเข้าไป ดีกา
สารภาพมา
ดีกากินเข้าไปเมื่อกี้
ใครกินนกหวีดเข้าไป
ดีกานกหวีดไหมพ่อหน่อย นกหวีดคือนกหวีดให้พ่อหน่อย
ลิก้านี่แบบเสียงแหลมมากเลยค่ะลิก้าเสียงแหลมมากเราจะบอกเสียงดีใช่ค่ะเสียงดีมาก
นี่ครับกินนกหวีดเข้าไป
อยากรู้เลยว่าสองคนนี้ใครจะร้องเพลง รู้ว่าใครร้องเพลง
สองคน
สองคนเลยเหรอ สองคนร้องเพลงใช่ต้องเป็นนักร้องแน่ๆใช่ค่ะใช่ค่ะก็อยากโตขึ้นให้เขาเป็นนักร้องนะแบบว่าอยากไปฟังเขาร้องเพลง
สงสัยโตมาเป็นนักร้องของพ่อ พี่แดนจะมีคอนไหมคะมีคนถามถึงคอนกับ งานแฟนมีตพี่แดนเยอะมากเลย
เออมีไหมพี่
วางแผนอยู่นะครับฝากติดตามด้วยนะฮะ จะตั้งใจทำให้ดีนะครับ
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่จ๋อพี่แดนจะเริ่มทำ
ปีนี้ไม่ทันแล้วแน่ๆ
ปีนี้ไม่ทันแน่
แต่คิดว่าปีหน้าต้นปีนะครับ
ๆอู้
คนถามเข้ามาเยอะเยอะจัดๆเลยครับยิ่งคนที่ซื้อเสื้อไปนะครับบอกว่าอยากจะมีโอกาสได้ใส่เสื้อมากเลยเดี๋ยวหาโอกาสให้ครับ ขอจัดขอดูต้นทุนนิดนึงนะครับ <laughs> อย่างน้อยให้ไม่ขาดทุนก็พอ
ใช่ตอนนี้น้องวิ่งแล้วค่ะ น้อง1 ขวบกับ3 เดือนนะคะ แล้วน้องก็วิ่งแล้วด้วย
พี่ผู้หญิงมีแฟนหรือยัง
ใครคนไหน คนไหนคนไหน
พี่ผู้หญิง
พี่ผู้หญิง <laughs> คนเดียวอ๋อนึกว่าข้างหลัง <laughs> พี่ผู้หญิง แต่มาเป็น <laughs> มีใครอยากถามอะไรถามได้นะคะเพราะพัดคิดว่าอีกแป๊บหนึ่งจะไปแล้วเดี๋ยวจะพาลูกเข้านอน พาเด็กๆเข้านอนตอน6:30แล้วก็จะเป็นเวลาของพ่อกับแม่แหละ
เฮ้ยเวลาทำไง
เด็กๆตื่นอะไรแล้ว เด็กๆตื่นกลางดึกบ้างไหมคะไม่ตื่นเลยค่ะก็คือนอน12 ชั่วโมงยาวถึงเช้าเลยค่ะ
เด็กๆนอน6:30
นอน6:30ตื่น6:30ตอนเช้าค่ะ <laughs> นี่คืออะไร
เขาเล่นกันเขาเล่นเขาเล่นกัน
เล่นกันอยู่ <laughs> พี่ก้าหอมแก้มสาวละมุนมากใช่ค่ะเขาแบบเดี๋ยวนี้หน้าตาเขากุ้มกิ่มมากเลยอะ
เดินหัดเดินเขายังชั่วเดินได้แล้วปวดหัว อันนี้แล้วแต่คนนะแต่ว่าผมไม่ค่อยปวดหัวนะผมว่าดีกว่าที่ต้องอุ้มตลอดเวลา
ใช่จริงค่ะ
แล้วก็เพลินดีก็ดูเขา
<laughs> โอ้ใช่
เดินก็เพลินดีนะครับ
<laughs> ดูข้างหลังเล่นอะไรกัน <laughs> ข้างหลังเล่นอะไรกัน เด็กๆทานข้าวแล้วค่ะ เสียงเหมือนยังไม่ง่วงใช่ค่ะแต่เดี๋ยวแป๊บนึงขึ้นไปแล้วเขาก็หลับแล้วแหละหลับเอง แป๊บเดียวประมาณไม่เกิน10 นาทีเขาก็ เรียบร้อย <laughs> วันนี้ตอนเย็นน้องกินข้าวแซลมอนนะคะแล้วก็ผักรวม หลายชนิดเลย คนไหนมีรักยิ้มเหมือนพ่อโลล่าที่รักยิ้มชัดแต่ลิก้าก็มีนะลิก้าจะเป็นรักยิ้มแบบจุดๆนิดนึงต้องยิ้มมากๆถึงจะเห็น
เอาล่ะ มากินอันนี้ เออของลิก้ามันจะ
เป็นแบบเหมือน
เคยเห็นกันแบบเออเหมือนตรงเนี้ย
จิ้มจุดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว
แต่ก็ข้างเดียวเหมือนกันเนาะ
ข้างเดียว
ตอนนี้เห็นข้างเดียวเหมือนกันนะครับ มีคนกรี๊ดพ่อวอเวทหน้าเวทีเป็นเพื่อน อะไรอ่านไหม รวมมือบัง
เขาบอกมีฟันใหม่เคยโดนลูกกัดเจ็บมากเคยเหมือนกันแพ้เคยโดนลิก้ากัด
โอ้โห จริงครับ โหด
เนื้อหลุดเลยอ่ะ <laughs> โคตรโหด
จริงเป็นรอยจ้ำเลยอะ
โหดมากฟันเขาเล็กอ่ะ ฟันเขาเล็กแหลม
พี่โดนตอนพาลูกไปว่ายน้ำเมื่อกี้
ๆอ้าว
รายได้แค่4-5 นาที
คืออะไรอ่ะตรวจพบว่าไม่มีความเคลื่อนไหวเราก็คุยอยู่นะ จะไม่มีความเคลื่อนไหวได้ยังไง
โอเค
เขาหาว่าเราไม่มีความเคลื่อนไหว
งั้นไปเถอะ
เราก็เคลื่อนอยู่นะเนี่ย ห้ามนิ่งค่ะ
นิ่งนานไปนิ่งนานไป
จริงเหรอ
ใช่
ก็พยายามจะอ่านคำถามหลายๆคนนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเด็กๆอีกทีหนึ่งก่อนที่จะส่งเด็กๆไปนอน ทำอะไรกันคะ เลิกละลิกา ลิกาทำอะไรเหรอ อารมณ์ดี ดูนี่ FC พ่อลูก FC พ่อหรือแม่นี่ FC แม่อยู่นี่ <laughs> ลิกาไปจิ้มตาไปทำไมหรอแม่อ่ะเดี๋ยวฮะฮะ ฮะทำไมอ่ะ ลิก้าดูนี่
ใช่
เอ๋ เอ๋ เดี๋ยวดูสิมีคนส่งดอกไม้มาให้หนูที่นี่ ดูมีไอติมด้วยลิก้าเห็นไอติมไหม ถ้าลิก้ากินเป็นนะจะอร่อยมากเลยไอติม <laughs> เด็กๆอารมณ์ดีค่ะ
ถือเองไหม
ใกล้แหละ6 โมงจะครึ่งแหละ เออละ จ้าเอ๋อ๋อนี่ FC แม่อยู่ เลอลา เลอลา
ดูดูดูกัน
ฮะ
เฮ้ยกลายเป็นพ่อแล้วแปลงร่างเป็นพ่อแล้วเหรอ
เอ้ย อุ้ย อุ้ยใส่หน้ากากอะค่ะไหนอ๋อเป็นพ่อแปลงร่างเป็นพ่อ
แปลงร่าง แปลงร่างเป็นพ่อเลย
แปลงร่างเป็นพ่อครับ
แปลงร่างเป็นพ่อ
จ้าจ้าจ้าเอ๋
แปลงร่างเป็นพ่อ
จ้าจ้าจ้า เอ๋ จ้าละ จ้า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 
อ่า
เอ๋ เอ๋ไหม
เออ แปลงร่าง
จ้าจ้าจ้า เออารมณ์ดีมาก นอนกี่โมงดี ยังดู โอเคโอเคฮะ ฮะ
ไปมันจะได้
อะไรนะ
ถูกไหม
โอเคโอเคโอเคอ่ะไปค่ะพ่อถามว่าจะให้น้องๆไปนอนละ เดี๋ยวเราจะไปกันแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยว มาคุยกันใหม่นะคะ เดี๋ยวพาเด็กๆไปเปลี่ยนชุดนอนแล้วก็ข้าวนอน
ขอบคุณทุกๆคนที่มาติดตามดู พวกเรานะครับ
เด็กๆด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ เพราะว่ามีหลายคนที่คิดถึงครอบครัวเรามากเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนตอนนี้แล้วก็เก็บตัวอยู่ที่บ้านกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ได้เลี้ยงเด็กๆเนี่ยแหละ ฝันดีค่ะ ฝันดีนะคะฝันดีทุกคนนะคะ
นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ
อะไรนะดูโลล่าก่อนเหรอ
อ่ะให้ดูเราได้เลยดูเราได้เสร็จ
อ่ะให้ดูโลล่าแล้วไปละเราบ๊ายบายอ่ะไปไปอู้ แป๊บนึงนะคะ อ๋อโลล่าค่ะมีคนอยากทักทายหนูอะค่ะ โลล่าค่ะ เอโลล่าค่ะนอนกินนมได้เลย
จ้า
กินนมเสร็จแล้วหนูก็แปรงฟันแล้วหนูก็ไปนอนนะคะโอเคโอเค โอเค
ว้ายนมไม่น่าเหมือนกันเลยอุ้ยแปลงมาแพตตี้
โอเค นี่ค่ะ โลล่า พี่ลิก้าอยู่นี่ข้างๆ
แปลงมาแพตตี้
โลล่าลูก คนนี้เหมือนแม่ จ๋า คนนี้เหมือนแม่อะค่ะ <laughs> เหมือนแม่ทุกคนเลย ไม่เหมือนก็ให้เหมือนแม่ โอเคค่ะฝันดีนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย